แวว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 วันนี้เรามาเป็นสัตว์ปีกหนึ่งวันนะครับ ทุกคนครอบครัวสัตว์ปีก จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะวู้ฮู้เตรียมตัวเลยนะครับ เราจะใกล้ฟักออกเป็นตัวแล้วไงใช่ว่าเด็กน้อยฉันคือตัวนี้เองนะ เรามาเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวเลยครับ เราขอฟักไข่เพื่อการดูโลกหน่อยดีกว่าไงเราเป็นอะไรดีนกกระจอกเป็นนกพิราบดีกว่าจัดไปเลยนะครับ นกพิราบเศร้าซะด้วยไงจัดไปเลยเราเศร้าโศกเฮ้ยค่อยๆฟักออกมาแล้ว ฮึบโอ้โหให้ตกแต่งซะด้วยไงดวงตาเราเอาดวงตาสีแดงไปเลย นกพิราบเราหูด แล้วก็นี่ไงปีก ปีกหรือเปล่า อุ้ยจะงอยปากอ๋อเอาเป็นสีอะไรดี ปากสีดำแล้วกันนะแล้วก็หัว เอาเป็นหัวขาวแล้วกัน หีบคืออะไรลำตัวอ๋อ ลำตัวเป็นสีนี่เลยเกือบชมพูแต่ไม่ชมพูไงแล้วก็เป็นร่างกายข้างหลังเอาเป็นสีนี้ดีกว่าสีเขียวมั่วๆไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยใช่แล้วคุยกับใครไม่รู้เรื่อง ฟึบมีปีกสีแดงไงครับอย่างโหดขาเอาเป็นขาสีน้ำตาลแล้วกันแล้วก็หางไงดูหางก่อน ดูหางดูหางดูหาง หางเอาสีแดงดีกว่าไม่เอาไม่เหมาะไม่เหมาะ หางเอาสีเขียวแล้วกันนะหางเขียวเลยมาเริ่มกันเลย นี่ไงเรามาแล้ว เราบินเล่นดีกว่ากระโดดออกจากที่นี่ไม่ได้ซะด้วยไงเราต้องกลายเป็นไข่ก่อนเด็กน้อยถึงจะบินออกจากที่นี่ได้น่ะ โอ้สุดยอดไปเลยเราบินออกไม่ได้ด้วยเราต้องกลายเป็นนกก่อนไม่ใช่เป็นไข่ว่าเราเป็นไข่มาแล้ววะดีใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเราแปลงร่างเป็นนกดีกว่าเดี๋ยวเลยครับเพื่อเผชิญหน้ากับโลกใบนี้ไงเตรียมตัวเลยบุ๊บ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  วิวเรียบร้อยเราบินได้แล้วเรากลายเป็นนกพิราบแล้วครับตอนนี้ที่นี่คือฟาร์มนะเนี่ยใช่เด็กน้อยมันเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วล่ะตอนนี้น่ะโอ้เป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเหรอเนี่ยมีกรงอยู่เต็มไปหมดเลยใช่ว่าเด็กน้อยฉันคือตัวนี้เองล่ะสวัสดีนะสวัสดีครับไปเล่นด้วยกันไหมครับไม่ได้เด็กน้อยฉันจะไปดูลูกฉันลาก่อนไว้เจอกันครับผมวู้ฮู้ เตรียมตัวเลยสำรวจข้างบนดีกว่าข้างบนเราปีนขึ้นไปได้ไหมเราต้องบินไงจังหวะนี้ฮึบบินแล้วดูรอบๆครับข้างรอบโอ้โหมีกรงมีอาหารให้เรากินเต็มไปหมดเลยอย่างเจ๋งแล้วตรงนี้เป็นที่ฟักไข่หรือเปล่าไปดูกันเปิดประตูเพื่อเปิดและปิดไงของจริงแล้วมีไข่อยู่เต็มไปหมดเลยไงปิดฟึบ เพื่อให้ความอบอุ่นกับไข่นะทุกคนสุดยอดไปเลยที่นี่เป็นฟาร์มอะไรบางอย่างจริงๆด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยมีอะไรให้เราเล่นเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยได้เลยครับเต็มตัวนะครับเราทำร้ายเพื่อนได้ไหมเนี่ยการกระทำไงแล้วก็ทำร้ายไงเฮ้ยเราจิกได้ไงมาครับเพื่อนจิกต้องโดนจิกจิกจิกอะไรน้องอะไรเด็กน้อยทำอะไรฉันเหรอฉันตัวใหญ่กว่าแกอีกไม่ได้หรอกนะครับขอจิกหน่อยครับจิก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 อุ้ยเจอไก่ไงเฮ้ยมีไก่ซะด้วยครอบครัวสัตว์ปีกไงโหมีสุดยอดเลยหลายอันซะด้วยไงของจริงครับผมเรามาเผชิญโลกใบนี้กันดีกว่าเนาะได้เลยเด็กน้อยเผชิญโลกใบนี้กันดีกว่าจัดไปครับจนถึงเราต้องกางปีกบินก่อนเลยนี่ไง โอ้โหที่นี่เป็นหมู่บ้านอะไรบางอย่างอะเนี่ยมีหุ่นไล่กาซะด้วยไงฮาโลวีนไงใกล้มาถึงแล้วไงใช่เด็กน้อยวันนี้เป็นวันฮาโลวีนหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วเนี่ยแต่ที่นี่มันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วครับมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยแล้วสนุกมากๆด้วยโอ้ยยังเจ๋งครับมีที่ให้บินเต็มไปหมดเลยมีทั้งบ้านมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเด็กน้อยเรามาสำรวจโลกกันดีกว่าเดี๋ยวเลยครับ เตรียมตัวเลยฟืบบินแล้วตรงนี้มีนกเรืองแสงซะด้วยโอ้โหนกอะไรแล้วเนี่ยเรืองแสงได้เนี่ยขอดูหน่อยโอ้โหยังโหดเป็นนกอะไรตัวใหญ่ยักษ์เบิ่มขนาดนี้แล้วเนี่ยฉันเป็นนกในตำนานนะเด็กน้อยเป็นนกฟีนิกซ์ในตำนานโอ้โหสุดยอดไปเลยถ้าตายแล้วจะกลายเป็นไข่แล้วก็กลายเป็นเถ้าธุลีแล้วกลับมาเกิดใหม่ไงใช่เหรอเด็กน้อยใช่แล้วเราจำมาจากหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะดิใช่ไหมเด็กน้อยนั่นแหละคือตัวฉันเองสุดยอดไปเลยนะครับเราบินไปสำรวจโลกกันดีกว่าฟืบเดี๋ยวเวลาลุยแล้วเตรียมตัวเลยครับในโลกอันกว้างใหญ่ไงแล้วมีเราไงครับบินอยู่ตามลำพังไงใช่ไหมเด็กน้อยเราต้องขยายเผ่าพันธุ์ด้วยนะตอนนี้เราต้องหนีฤดูแล้วล่ะตอนนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์เราต้องหาคู่แล้วล่ะได้เลยครับเราไปตามหาคู่กันดีกว่าโอ้โหที่นี่มันมืดมากเลยแล้วข้างหน้าเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเป็นกระท่อมหรือเปล่าเฮ้ยเป็นบ้านคนมาดูกันมีอะไร เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าขอดูหน่อยนะครับสวัสดีครับทุกคนผมมาเยือนแล้วครับ มาแล้วมาแล้วไหนขอดูหน่อยซิตรงนี้เป็นบ้านบางอย่างโอ้แล้วมีอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเตาไฟด้วยมีที่ผิงไฟซะด้วยไงตรงนี้มีไฟเราสามารถดับไฟได้ด้วยไงแล้วก็เปิดไฟปิดไฟได้ไงครับตรงนี้ก็คืออะไรแล้วเนี่ยปิดได้ไหมไปดูก่อนเพื่อเรากลายเป็นนกย่างได้เนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยระวังให้ดีเราเป็นนกพิราบย่างได้เลยล่ะโอ้น่ากินจริงๆเลยฉันก็กินนะฉันหิวมากเลยล่ะฉันอยู่ข้างบนไหนขอดูต้นเสียงหน่อยครับเราต้องบินไงไหนขอดูหน่อยฟืบวู้ฮู้เรามาสำรวจโลกแล้วครับพี่มาเยือนแล้วครับน้องเดี๋ยวเวลาลุยแล้ววู้ฮู้ตอนนี้เป็นเตียงนอนน่าจะเป็นบ้านของคนนะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยเป็นครอบครัวสองพี่น้องน่ะที่ตามหาสัตว์ปีกอยู่ตามลำพังโอ้สุดยอดไปเลยแปลว่าต้องชอบเลี้ยงสัตว์ปีกมากแน่เลยถึงมีฟาร์มสัตว์ปีกเยอะขนาดนี้ใช่ไหมเด็กน้อยมันยากนะกับการที่เลี้ยงนกพิราบพวกนี้น่ะแล้วก็มีไก่ด้วยแล้วก็มีนกฮูกด้วยเพื่อให้เจริญเติบโตในวันข้างหน้าโอ้สุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดไปเลยอย่างเจ๋งเลยอ่ะใช่แล้วเด็กน้อยทั้งหมดนี้ทำเพื่อการกุศล โอ้เจ๋งมากครับโอ้โหเป็นคนใจบุญจริงๆเลยใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะแล้วเราบินไงได้แล้วแล้วที่นี่คืออะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นที่ฟักไข่หรือเปล่าแล้วก็ที่กินอาหารไงใช่แล้วล่ะเราสำรวจที่นี่พอแล้วล่ะไปลุยที่อื่นกันดีกว่าได้เลยครับฟืบบินเลยไงกลางปีกแล้วไงตรงนี้เป็นเหมือนจะมีถ้ำอะไรบางอย่างอยู่แถวๆนี้นะเนี่ยถ้าจำไม่ผิด ใช่เด็กน้อยเอาใหม่บินได้เลยครับฟืบมาแล้วอู้ รุ่นนี่ไงเป็นถ้ำตรงนี้นี่เองโอ้โหแล้วมีอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหที่ฟักไข่สุดยอดไปเลยอย่างเจ๋งแล้วตรงนี้คืออะไรกดดูก่อนอ๋อต้องสร้างรังตรงนี้คือสร้างรังนะเนี่ยเรามีรังอยู่แล้วดิเราใช้รังแรกเกิดอะดิใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเราบินไปดีกว่าตรงนี้ก็สำรวจครบแล้วล่ะได้เลยครับเตรียมตัวบินขึ้นที่สูงไงฟื้บไปแล้วโอ้โหลำธารนี่ก็สวยงามมากๆเลยตอนกลางคืนนี่มันน่ากลัวนะเนี่ยไม่มีไฟสักนิดเลยใช่ไหมเด็กน้อยมันเป็นบ้านสมัยก่อนน่ะใครบ้าจะมาติดไฟใช่แล้วครับอย่างเจ๋งไปกันเลยฟื้บเตรียมตัวบินครับขึ้นที่สูงไงตอนนี้เราต้องหาเหยื่อไงใช่เด็กน้อยเราต้องหาอาหารแล้วก็หาคู่ผสมพันธุ์ด้วยใช่แล้วครับต้องผสมพันธุ์ด้วยแบบนี้ไม่มีการตุยเย่นะเด็กน้อยได้เลยเราต้องบินไปให้สุดขอบโลกไงใช่แล้วล่ะนี่ไงหมู่บ้านแล้วล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยหมู่บ้านคนยักษ์น่ะที่นี่น่ะโอ้มีคนยักษ์อยู่ด้วยเหรอเนี่ยใช่เด็กน้อยคล้ายๆเอลบัฟน่ะโอ้คล้ายๆเอลบัฟเลยยังโหดในหนังเรื่องวันพีซนั่นเองใช่เด็กน้อยโอ้โหสุดยอดไปเลยเรากางปีกบินได้โหดมากตัวนี้เป็นเหมือนริมทะเลนะเอาไว้ให้พวกโจรสลัดเข้ามาเทียบท่าน่ะแล้วก็ปล้นละเสบียงโอ้โหดมากเลยโลกเข้าสู่ยุคของโจรสลัดแล้วไงใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเราลุยกันเลยดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มีอะไรครับขอดูหน่อยเป็นที่ให้เราอาบน้ำไงตรงนี้ไงอย่างเจ๋งแล้วก็มีอะไรให้เราเก็บตรงนี้หรือเปล่ามาดูกันปึ๊บไม่ใช่ไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยตรงนี้คืออะไรคิตตันเหรอเนี่ยใช่แล้วล่ะอาจจะใช่นะโอ้แล้วก็มีอะไรในถ้ำด้วยบินไปดูถ้ำกันดีกว่าครับบิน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 โอ้ลุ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 แรงมากแรงมากเราสำรวจตรงนี้ครบแล้วหรือเปล่าทางนี้ครับไปต่อทางนี้ไปต่อครับใช่ว่าเด็กน้อยลุยกันเลยเราต้องหาทางออกแล้วล่ะเหมือนเราจะมีที่ลี้ภัยด้วยนะเราสามารถไปดูได้ด้วยโอ้นั้นเราก็ไปดูที่ลี้ภัยกันดีกว่ายังเด็กน้อยเราต้องเผชิญโลกก่อน เราไปดูที่ลี้ภัยกันดีกว่าครับไม่เผชิญโลกแล้วเราต้องมาดูที่ลี้ภัยกัน teleport นี่ไงที่ลี้ภัยเจอแล้วปึ๊บกดปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็บินไงครับ พี่มาเยือนแล้วครับน้องได้เลยเด็กน้อยมาสิโอ้โหที่นี่เป็นที่ลี้ภัยนะสำหรับนกพิราบอย่างเราที่ถูกจับจนใกล้จะสูญพันธุ์สุดยอดไปเลยนะครับ กระโดดขึ้นไปข้างบนบิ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 นครับขึ้นที่สูงครับผมโอ้โหอย่างเจ๋งฮือปู๊ โอ้ยโอ้โหวิ่งชนแหลกไงเรานกตื่นกลัวไงครับตรงนี้เป็นกระจกไปไม่ได้เราก็ต้องออกไงเราไปดูภูเขาไฟกันดีกว่านะครับมีภูเขาไฟซะด้วยภูเขาน้ำแข็งภูเขาไฟไงไปเลยครับภูเขาไฟจังหวะนี้โอ้โหยังโหดดูดิโอ้โหยังสวยโอ้ยยังเจ๋งมากเลยนกพิราบสุดยอดไปเลยตัวเราบินด้วยความงดงามไงใช่เด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะดูสิโอ้โหที่นี่มีสัตว์ในตำนานด้วยนะโอ้ยังโหดเลยยังเจ๋งแล้วดูดิตรงนี้ไงโอ้โหมีที่ร้อนระอุมากๆเลยน่ากลัวจริงใช่ไหมเด็กน้อยระวังให้ดีมีคน มีคนเดือดดาลด้วยนะตรงนี้นะคนเดือดดาลที่ไหนไม่มีหรอกมีแต่คนภูเขาไฟนะใช่ไหมเด็กน้อยเป็นมนุษย์ภูเขาไฟผู้เดือดดาลสุดยอดไปเลยนะครับเราไปเมืองน้ำแข็งกันดีกว่ามาดูการเมืองน้ำแข็งฟืบภูเขาน้ำแข็งอุ้ยคืออะไรยังเจ๋งโอ้โหมาบินต่อไงครับสุดยอดไปเลยกับการผจญภัยครั้งนี้ไงใช่ไหมเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราไปดูให้ครบดีกว่านะได้เลยครับมีที่เผชิญน้ำแข็งตรงนี้ไงภูเขาน้ำแข็งตรงนี้แล้วเราก็ teleport ไปอีกที่หนึ่งทะเลทรายก็มีไงโอ้มีทะเลทรายซะด้วยดูดิโอ้โหสุดยอดไปเลยโอ้โหทะเลทรายไงแล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยไงนอกจากตัวเราใช่ไหมเด็กน้อยเราต้องหาคู่ผสมพันธุ์แล้วก็หาที่อยู่ใหม่สุดยอดไปเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมตั้งใจเป็นเด็กดีกันด้วยนะแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว